สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ เราเจอกันทีไรเราก็มีสาระดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มา รีวิวหรือว่ามาแนะนำตัวลำโพงนะครับไอตัวใหม่นะครับเพิ่งมาใหม่เลยตัวนี้เป็นของ INOVA นะครับ ก็จะเดี๋ยวก็จะให้รู้กันนะครับว่าตัวนี้มีสเปคฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก่อนไปชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับคนที่กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกันเหมือนเดิมนะครับชอบก็กดไลค์นะครับอยากสอบถามอะไรมาก็กดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราฝากช่องกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไปกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครับตอนนี้ก็เป็นลำโพงนะครับออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะมีฟังก์ชันมีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับคู่มือ ตัวนี้จะมีไมโครโฟนแถมให้นะครับมีรีโมทนะครับคู่มือบัตรรับประกันแล้วก็มีรีโมทนะครับ สายไฟ ครบตัวนี้นะครับ สามารถชาร์จแบตนะครับพอแบตเต็ม ประมาณ2ชั่วโมงนะครับแบตเต็มก็ใช้ต่อได้อีก6ชั่วโมงนะครับก็พาไปไหนก็ได้นะครับเปิดได้เต็มที่เลยมีกำลังอยู่ที่250วัตต์นะครับตัวนี้250วัตต์ เดี๋ยวเราลองต่อไมค์และเปิดเพลงให้ฟังกันนะครับเปิดเสียงเปิดเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก จะเทสไมค์ให้ดูนะครับขอประทานโทษหล่น มีอุปกรณ์ให้นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี ตัวปรับเสียงนะครับปรับไมค์ปรับ Echo นะครับนี่ปรับเสียงไมค์ด้านนี้นะครับอันนี้ก็ปรับ Echo แล้วก็รองรับ USB ได้ด้วยนะครับ รองรับ USB แล้วก็ใครมี SD card ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเสียบได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา แป๊บนึงเดี๋ยวเราลองเปิด test เสียง อันนี้นะครับตอนนี้เราก็ได้แล้วเชื่อมต่อไมค์เสียบไมค์ก็มีปุ่มเพิ่มเสียงนะครับนี่เสียงไมค์เสียง Echo นะครับ ก็มีช่อง USB นะครับ SD card นะครับเราก็กดเรื่องได้รุ่นนี้นะครับสามารถรองรับ FM ได้ด้วยนะครับเปิด FM ได้ด้วยนี่ก็เพิ่มเสียงปกตินะครับเราก็บลูทูธ เสียงจากโทรศัพท์เราก็ได้นะครับเรามา test ไมค์กันเลยเสียบแล้วเดี๋ยวเราลอง test ไมค์กันโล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  ไม่ทราบว่าจะเข้าไปในเสียงเข้าในโทรศัพท์ในคลิปแล้วมันจะได้ยินว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกเพลงไม่มีลิขสิทธิ์กันนะครับ จะได้เปิดแล้วสบายใจอ่ะลองดูเดี๋ยวเราหันมาดูด้านหน้า นี่นะครับเราบลูทูธเสียงไปเลยดนตรีไม่มีลิขสิทธิ์ หรือว่าใครจะร้องเพลงก็ได้นะครับมีสีสันด้วยและรุ่นนี้นะครับ มีสีสันนะครับและรุ่นนี้ก็สามารถลากนะครับ กดลากหรือว่าเคลื่อนย้ายได้นะครับ นี่ดึงแล้วก็สามารถลากไปไหนก็ได้นะครับมันจะมีล้อสองล้อนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบนะครับก็ลอง มาเลือกดูหรือว่าอยากรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ มาแนะนำตัวลำโพงรุ่นใหม่ให้ดูกันนะครับให้ชมกันว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็ ทำอะไรได้บ้างนะครับจริงๆแล้วบอกได้เลยถ้าใครถามเรื่องราคาตัวนี้ไม่แพงเลยตัวนี้อยู่ที่ 1,290 บาทเองนะครับ ยังไงใครชอบคอมเมนต์มานะครับสอบถามรายละเอียดได้ยังไงก่อนเราจะจบคลิปยังไงฝากช่องกันอีกสักครั้งนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ยังไงใครอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาได้นะครับสอบถามกันได้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ